สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคาบนี้เราก็จะมาต่อเรื่องความเข้มข้นที่มีชื่อว่า molality หรือว่าตัว M แต่เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ จากคลิปที่แล้วเราสอนเรื่องการคำนวณแบบ molality หรือ molar นะครับ molality หรือ molar นะครับ มาในคาบนี้เราจะสอนความเข้มข้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับ molality นะครับ ชื่อว่า molarity ครับ molarity ความหมายก็คือจำนวนโมลของตัวละลายเหมือนกันครับ แต่สิ่งที่ต่างกันคือจะไม่ได้กระทำในปริมาตรที่มีหน่วยเป็นลิตรครับ แต่จะเป็นตัวละลายที่เป็นโมลที่ละลายอยู่ในตัวทำละลายครับ หนึ่งกิโลกรัม เขาพูดถึงตัวทำละลายนะครับ ต่างกันนะครับ โมลาก็คือโมลตัวละลายในปริมาตรของสารละลาย แต่ถ้าเป็นโมลาริตี้ครับ มันคือจำนวนโมลของตัวละลายในตัวทำละลายนะครับ แยกให้ดีนะครับ ซึ่งตัวทำละลายจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมครับ หรือชื่อเล่นของเขานะครับ โมเลลนะครับ หรือตัว M พิมพ์เล็กครับ สูตรของเขาคือจำนวนโมลของตัวละลายครับ หรือว่าโมลหารด้วยมวลครับนะครับ จะเป็นมวลนะครับ มวลของตัวทำนะครับ เน้นย้ำนะครับ เป็นตัวทำละลายครับ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ อันนี้คือความเข้มข้นแบบโมเลลหรือโมลาริตี้ครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบความเข้าใจครับนะครับสองข้อเนาะเราจะได้ทำความเข้าใจมากขึ้นครับว่า molality มีการคำนวณอย่างไรนะครับอ่ะ molality หรือ molal นะครับ หน่วยของเขาคือโมลต่อกิโลกรัมครับอ่ะมาดูครับ ข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งเขาพูดถึงน้ำตาลทรายครับ เขาละลายน้ำตาลทราย สามจุด อ่ะ สาม สามสิบสี่จุดสอง กรัมครับ ในน้ำ ห้าร้อย กรัม จะได้สารละลายที่มีความเข้มข้นกี่โมลต่อกิโลกรัมหรือโมเลลครับ หรือโมเลลครับ อืมหรือโมเลหน่วยคือโมล ต่อกิโลกรัมครับ ฉะนั้นครับ วิธีทำ สูตรนะครับ สูตรของโมเลครับ โม เล หรือตัว M พิมพ์เล็กครับ เท่ากับ จำนวนโมล ของ ตัว ละลายครับ หรือโมล หาร มวลของตัวทำละลายครับ มวลของ ตัว ทำ ละลาย มีหน่วยเป็นกิโลกรัมครับ ฉะนั้น ฉะนั้นครับ โมล โมลของตัวละลายเราทราบหรือยังครับ ข้อนี้ครับ โจทย์ให้มาเป็นมวลอยู่เลย ยังเป็นหน่วยกรัมอยู่เลย ฉะนั้นครับ เราจะมาคำนวณหา โมลครับ หา โมล ของ น้ำตาลทรายครับ ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด ครับ เท่ากับ โจทย์กำหนดมา สามสิบสี่จุดสอง กรัม ของน้ำตาลทรายนะครับ อ่ะ เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด ครับ คูณ หน่วยด้านบนครับ จะเป็นโมล ของน้ำตาลทรายครับ หาร หน่วยเดิมคือหน่วยกรัมครับ ของน้ำตาลทรายนะครับ ฉะนั้นครับ ข้อนี้เราจะต้องหามวลโมเลกุลครับ ว่าน้ำตาลทรายมีมวลโมเลกุล กี่กรัม ครูขอเขียนเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ หา มวลโมเลกุล โมเลกุล ของน้ำตาลทรายครับ ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด ครับ ฉะนั้นครับ คาร์บอนมี สิบสอง ตัว อ่ะ สิบสอง คูณ คาร์บอนหนึ่งตัวมี สิบสอง กรัมครับ อ่ะ ก็คูณ สิบสอง กรัม อันนี้คือตัวที่หนึ่งครับ ของคาร์บอน ต่อไปไฮโดรเจนครับ ไฮโดรเจนมี ยี่สิบสอง ตัว ก็เป็น ยี่สิบสอง คูณ ไฮโดรเจนหนึ่งตัวมีมวล หนึ่ง กรัม อ่ะ เสร็จครับ ตัวที่สอง ต่อไปตัวที่สามครับ ออกซิเจนมี สิบเอ็ด ตัว คูณ มวลของออกซิเจน มีค่าเท่ากับ สิบหก กรัมครับ ฉะนั้น นะครับ มวลโมเลกุลของน้ำตาลทรายจะได้เท่ากับ สิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก ยี่สิบสอง บวก อ่า ร้อย อ่าสิบหกคูณสิบเอ็ดนะครับ สิบหกคูณสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับ ฉะนั้นน้ำตาลทรายจะมีมวลโมเลกุลเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก ยี่สิบสอง บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครับ เท่ากับ สามร้อยสี่สิบสอง ครับ นี่คือมวลของน้ำตาลทราย ฉะนั้นครับ น้ำตาลทรายหนึ่งโมลจะมีมวลโมเลกุลเท่ากับ สามร้อยสี่สิบสอง ครับ อ่ะ หน่วยตัดกันนะครับ ฉะนั้นครับ ก็จะได้คำตอบ สามสิบสี่จุดสอง หาร สามสี่สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลครับ ได้แล้วครับ อันนี้คือจำนวนโมลของน้ำตาลทรายครับ ต่อไปมวลของตัวทำละลาย อ่ะ โจทย์ให้มาแล้วครับ เป็นหน่วยกรัมนะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมได้ ฉะนั้นครับ อันที่สองครับ แทนค่าในสูตรครับ แทนค่าในสูตร เท่ากับ อ่ะ M หรือโมเลเท่ากับจำนวนโมลคือ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลหารครับ อ่ะ โจทย์ให้มาครับ น้ำ ห้าร้อย กรัม แต่โจทย์ต้องการกิโลกรัมครับ ฉะนั้นครับ หนึ่ง กิโลกรัม จะเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ฉะนั้นครับ ห้าร้อย กรัมก็คือ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ฉะนั้นครับ โมเลก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง หาร ศูนย์จุดห้า เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ครับ ศูนย์จุดสอง โมลต่อกิโลกรัมครับ ฉะนั้น น้ำตาลทราย อ่ะ สารละลาย น้ำตาลทรายครับ จะมีความเข้มข้น เท่ากับ ศูนย์จุดสอง โมลต่อกิโลกรัมครับ อ่ะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งครับ น้ำตาลทราย หรือสารละลายน้ำตาลทรายครับ มีความเข้มข้นเท่ากับ ศูนย์จุดสอง โมลต่อกิโลกรัมนะครับ อันนี้คือความเข้มข้นของโมเล ต่อไปครับ ข้อที่สอง อ่ะ ข้อที่สองครับ อืม ข้อที่สองครับ พูดถึงสารละลาย A โจทย์ให้มาสารละลาย A ครับ เข้มข้น สองจุดห้า โมเลล โจทย์ให้ความเข้มข้นมาแล้วครับ สองจุดห้า โมเลล ถ้าสารละลายนี้มีสาร A อยู่ สิบ กรัมครับ ให้เราคำนวณหามวลของน้ำ คำนวณหามวลของน้ำครับ นะครับ ในสารละลายเขากำหนดมาให้แล้วครับ A มีมวลต่อโมล เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ กรัมต่อโมลครับ โจทย์ให้มาแล้วครับ ฉะนั้นครับ ฉะนั้น ข้อนี้ ให้เราเขียนแผนภาพครับ เพื่อทำการขยายความคำว่า สองจุดห้า โมเลลครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ฉะนั้นครับ แผนภาพ เริ่มต้นครับ จะเป็นตัวละลายหรือสาร A ครับ เขียนเลยสาร A บวก น้ำครับ เกิดเป็น สารละลาย A ครับ โมเลลครับ สองจุดห้า โมเลล ความหมายก็คือ โมล ต่อ อ่ะเดี๋ยวๆนะครับ โมลต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ ฉะนั้นครับ สาร A เข้มข้น สองจุดห้า โมเลล ก็คือจะมีสาร A อยู่ สองจุดห้า โมล ในตัวทำละลายนะครับ เน้นย้ำนะครับ ในตัวทำละลายไม่ใช่สารละลาย ในตัวทำละลาย หนึ่ง กิโลกรัมครับ อันนี้คือข้อมูลจากความเข้มข้นครับ แต่โจทย์ทำหามวลของน้ำนะครับ ทำหามวลของน้ำ ฉะนั้นครับ ฉะนั้นครับ เราก็จะมาหา มวลของน้ำครับ มวลของ เอช ทู โอ ครับ เท่ากับ เราก็ต้องดูสิ่งที่โจทย์ให้มาครับ โจทย์กำหนดมาไว้ ถ้าสารละลายนี้มี สิบ กรัม อ่ะ สิบ กรัม ฉะนั้น สิบ กรัมนี้ก็คือของสาร A ครับ อืม สิบ กรัมนี้คือของสาร A ครับ ก็เป็นสาร A อ่ะ สิบ กรัมของสาร A คูณ เราต้องเทียบเป็นโมล เราต้องเทียบหน่วยเป็นหน่วยโมลก่อนครับ เปลี่ยนจากมวลเป็นโมล ก็เป็นโมล ของสาร A หาร หน่วยเดิมคือหน่วยกรัมของสาร A ครับ ซึ่งโจทย์ให้มาแล้วครับ นี่ตามสีเหลืองครับ กำหนดมาแล้วครับ A มีมวลต่อโมลเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ เขียนเลย สองร้อยห้าสิบ กรัม ต่อสาร หนึ่ง โมลครับ หน่วยกรัมกับกรัมตัดแล้วครับ ตอนนี้สิ่งที่เราได้คือ โมลของสาร A แต่เดี๋ยวก่อน โจทย์ไม่ได้ต้องการหามวลของสาร A แต่โจทย์ต้องการหามวลของ เอช ทู โอ หรือของน้ำครับ ฉะนั้นเราจะใช้ความสัมพันธ์ความเข้มข้นนี้มาเปลี่ยนหน่วยต่อครับ ฉะนั้นครับ เราได้มวลแล้ว เราได้โมลแล้วครับ เราสามารถแทนค่าโมลตรงนี้ได้ และปริมาตรของตัวทำละลายได้ก็จะเป็น คูณด้วยกิโลกรัมของน้ำครับ หารหน่วยเดิมครับ หน่วยโมลของสาร A ครับ ซึ่งถ้าดูจากความสัมพันธ์ที่เป็นแผนภาพด้านบนครับ เขากำหนดมาว่าสาร A สองจุดห้า โมล จะมีน้ำอยู่ หนึ่ง กิโลกรัม เราได้หน่วยที่ต้องการแล้วครับ นี่คือหน่วยมวลของน้ำครับ ฉะนั้นหน่วยโมล A กับโมล A ตัดกันได้ เราก็จะสามารถคำนวณหาได้แล้วครับ อ่ะ ก็จะได้เป็น สิบ หาร สองร้อยห้าสิบ แล้วก็หาร สองจุดห้า ครับ ข้อนี้ได้คำตอบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก ครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก กิโลกรัมครับ เสร็จแล้วครับ นี่คือมวลของน้ำในสารละลายครับ กรณีที่มีสาร A สิบ กรัม ฉะนั้นสรุปเลยนะครับ มวลของน้ำในสารละลายนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก กิโลกรัมครับ เสร็จแล้วครับ ไอ้นี่คือการคำนวณของโจทย์ข้อที่สองครับ ของโมเลล ฉะนั้นสิ่งสำคัญครับ ถ้าโจทย์ให้โมเลลมาเราจะต้องวาดภาพแบบนี้ครับ แล้วเราต้องแทนค่าให้ถูกต้องโมเลลก็คือโมลของตัวละลาย หารด้วยโมล หารด้วยมวลของตัวทำละลายนะครับ อย่าไปจำสับสนกับโมลา โมลาหารด้วยปริมาตรของสารละลายหรือของสารทั้งหมดครับ แต่โมเลลจะหารด้วยตัวทำละลายเท่านั้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นความแตกต่างระหว่างโมลาและโมเลลนะครับ เราก็ให้นักเรียนทบทวนนะครับ สองข้อนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ อันนี้ข้อที่หนึ่ง ส่วนด้านล่างครับ อันนี้เป็นข้อที่สองนะครับ อันนี้ก็จบไปแล้วครับ กับความเข้มข้นที่มีชื่อว่า โมเลลิตี้ หรือโมเลลครับ